ตอนนี้ครับรถเก๋งครับสี่ประตูครับโฉมปี สองพันสิบเจ็ด ครับคันนี้เป็นเครื่องยนต์ที่เป็นเชื้อเพลิงเบนซินครับขนาด หนึ่งจุดหก ครับ หนึ่งพันหนึ่งร้อยซีซีครับด้านหน้าครับได้อะไรของตัวไฟด้านหน้าที่เป็น multi ครับแม็กด้านหน้าครับแม็กขนาด สิบหก นิ้วครับที่เป็นสี two-tone เลยครับ อ่าในส่วนตัวยางครับยางของ Firestone ปี ยี่สิบ ครับกระจกพับด้านข้างมีไฟเลี้ยวตรงกระจกมองข้างครับ ภายในครับลูกค้าจะได้ของตัวเบาะนะครับที่เป็นเบาะหนังสีครีมแท้ๆเดิมๆจากโรงงานเลยครับพวงมาลัย multifunction ครับมีปุ่มของตัว push start เลยครับเครื่องเล่นเป็นเครื่องเล่นซีดีธรรมดานะครับแอร์เป็นนวลครับเกียร์เป็นเกียร์ ซี วี ที เจ็ด speed ครับเดี๋ยวเราพามาชมรายละเอียดของตัวรถเต็มๆคันนี้ด้วยกันครับ สวัสดีครับสวัสดีท่านผู้ชมอย่างเป็นทางการอีกเช่นเคยครับวันนี้พบกับช่องเม้งเพชรยนต์รถเก๋งมือสองครับด้านหน้าครับเรามีอะไรของตัวรถเก๋งครับสี่ประตูครับโฉมปี สองพันสิบเจ็ด ครับมานำเสนอ กับ Toyota Corolla Altis ครับ หนึ่งจุดหก จี ครับคันนี้ปี สองพันสิบเจ็ด ครับเลขไมล์ครับอยู่ที่ หนึ่งแสนเจ็ดหมื่น ครับราคารถครับอยู่ที่ สี่แสนสองหมื่นห้าพัน บาทครับสองลูกค้าครับท่านใดกำลังมองหาอะไรตัวรถเก๋งครับสี่ประตูโฉมปี สองพันสิบเจ็ด ครับกับรุ่นที่เป็นตัว G ตัวท็อปคันนี้ครับสามารถเข้าดูรายละเอียดรถได้เลยครับที่บริษัทเพชรยนต์ครับที่ตั้งบริษัทเพชรยนต์ครับอยู่ซอยเสรีไทยหกสิบแปดครับแยกหนึ่งมินบุรีกรุงเทพมหานครครับเดี๋ยวเราพามาชมเลยของตัวรถด้านหน้ากันครับ ในส่วนของตัวด้านหน้าครับในส่วนของตัวโคมไฟครับลูกค้าจะได้ไฟที่เป็น multi-reflector ครับด้านในจะเป็นหลอดไส้ฮาโลเจนเลยครับไฟเลี้ยวครับจะเป็นหลอดไส้สีส้มครับอยู่ด้านหน้านะครับมีตัดด้วยตัวไฟ daytime ครับที่เป็นหลอด แอล อี ดี สี่หลอดเรียงครับ มีให้โคมไฟด้านหน้าครับสภาพเดิมๆครับไม่มีรอยแตกหรือรอยร้าวนะครับตัดขอบด้านข้างโคมไฟที่เป็นโครเมียมเดิมๆสวยๆครับกระจังด้านหน้าของตัวคิ้วของอ่า Corolla Altis คันนี้ครับตัดเป็นโครเมียมคาดยาวมาถึงไฟอีกฝั่งหนึ่งเลย โลโก้หรือแบตของตัวในเพจโตโยต้านะครับยังมีให้อยู่ครบๆคำนี้ รายของตัวไฟฝั่งขวาเหมือนกันครับ multi-reflector ครับที่เป็นฮาโลเจนครับมีไฟเลี้ยวหลอดไส้พร้อมด้วย daytime ไฟเลี้ยวอ่าไฟ daytime แอล อี ดี ครับโทษทีครับสี่หลอดเรียงเลย คันนี้ไม่มีอะไรของตัวไฟตัดหมอกด้านหน้าให้ครับลูกค้าจะได้ทะเบียนที่เป็นสองกไก่ผอพึ่งครับสี่เจ็ดกรุงเทพมหานครเลยเดี๋ยวเราพาไปชมในของตัวฝากระโปรงด้านหน้ากันครับ ในส่วนตัวฝากระโปรงด้านหน้าครับสภาพเดิมๆนะครับรอยสามเหลี่ยม curve ของตัวฝากระโปรงครับไม่มีรอยบุบหรือรอยลักยิ้มนะครับ รถสภาพสวยๆริ้วรอยไม่มีนะครับอาจจะมีเศษฝุ่นเล็กน้อยผมทำการชำระล้าง ครับก่อนส่งมอบทางลูกค้าครับเบื้องต้น เราพาดูของตัวด้านข้างกันครับ ในส่วนตัวด้านหน้าครับประจันด้านหน้าแนบชิดติดเป็นเหมือนเดิมปกติเลยครับรายละเอียดของตัวแม็กเป็นแม็กอลลอยขนาดสิบหกนิ้วครับที่เป็นสีที่ two-tone นะครับ ด้านในที่เป็นสีเทานะครับตัดเงาด้วยสีเงินปกติเลยเป็นน็อตอะไรตัวน็อตห้ารูด้านหน้าเป็นเบรกติดครับยางของ Firestone ครับ ที่เป็นหน้ากว้างของยางอยู่ที่สองศูนย์ห้าครับความหนาอยู่ที่ห้าสิบห้าเป็นยาง อาร์ สิบหก ครับปียางอยู่ที่ปีสองพันยี่สิบนะครับ รายละเอียดของตัวยางสภาพเดิมๆครับไม่มีรอยฉีกขาดหรือแตกร้าวนะครับแม็กสภาพเดิมๆสวยๆครับ รายละเอียดของตัวโช้คครับด้านหน้าสภาพเหมือนเดิมครับแห้งๆเดิมๆไม่มีรอยซึมรั่วของตัวน้ำมันโช้คนะครับซุ้มล้อพลาสติกการยึดติดยังเป็นเหมือนเดิมปกติเลย ด้านข้างในส่วนตัวแบตหรือตัว nameplate ของตัวเครื่องยนต์ที่เป็นตัว Duo บี ที บี ที ไอ ครับมีให้เหมือนเดิมครับเครื่องนี้เป็นเครื่องยนต์ขนาด หนึ่งจุดหก ลิตรครับ ต่อมาครับรายละเอียดของตัวกระจกด้านหน้าครับกระจกแท้ๆเดิมๆจากศูนย์โตโยต้านะครับ คันนี้เราติดตั้งรายของตัวฟิล์มด้านหน้าครับเป็น สี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับด้านหน้าเป็น หกสิบเปอร์เซ็นต์ ถ้าลูกค้ามาดูเลยของตัวฟิล์มแล้วอยากเปลี่ยน ฟิล์มเป็น หกสิบเปอร์เซ็นต์ หรือ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ครับเราสามารถทำการเปลี่ยนให้ได้ครับอาจจะเป็นยางอาจจะเป็นฟรีเปอร์เซ็นต์ครับ ธรรมดายี่ห้อธรรมดานะครับ เบื้องต้นต่อมาครับลายของตัวไฟอ่ากระจกมองข้างโทษทีครับกระจกมองข้างด้านข้างครับกรอบเป็นสีเดียวกับตัวรถนะครับที่เป็นสีบรอนซ์ครับมีไฟเลี้ยวตรงกระจกมองข้างครับกระจกมองข้างเป็นพับไฟฟ้าตัดด้วยขอบด้านล่างที่เป็นพลาสติกสีดำด้านครับแล้วก็ลายของตัวหูช้างเป็นพลาสติกสีดำด้านเหมือนกันคันนี้ผมทำการติดตั้งแถมในของตัวกันสาดให้ลูกค้าครับกระจกทั้งสี่บานเลย ต่อมาครับในส่วนของตัวด้ามจับครับประตูของแผงบุคคลที่ด้านข้าง ตัดขอบด้วยโครเมียมนะครับ สีด้ามจับเป็นสีเดียวกับตัวรถครับที่เป็นสีบรอนซ์ครับกระจกแท้ๆเดิมๆจากศูนย์โตโยต้านะครับคันนี้มีระบบของตัว system ครับ auto system ครับ auto alarm ครับของการการโจรกรรมครับตรงนี้ให้ครับประตูทั้งสองฝั่งไม่ว่าจะเป็นประตูฝั่งบานบุคคลที่ขับแล้วก็บุคคลที่ด้านข้างนะครับ ต่อมาภายในครับวัสดุขึ้นรูปด้วยพลาสติกสีดำเลย ตัดขอบ trim ที่เป็นสีบรอนซ์นะครับด้ามจับเป็นสีบรอนซ์ครับด้านล่างตัดด้วยสีครีมหรือสีเบจครับด้ามจับเป็นโครเมียมระบบเป็น central lock ปกติเลยมีวัสดุ soft touch ครับที่เป็นเบาะหนังสีดำหุ้มนะครับกระจกเลื่อนลมไฟฟ้ามีที่วางขวดน้ำขนาด หนึ่งจุดห้า ให้ครับลำโพงด้านหน้ามีให้เหมือนเดิมนะครับ tweeter ด้านข้างมีให้ครับแผงประตูทั้งสองฝั่งครับ ต่อมาครับลายของตัวหัวน็อตการยึดของตัวแผงประตูครับสภาพเหมือนเดิมครับ ไม่มีรอยถลอกของตัวน็อตนะครับรอยโครงสร้างเสา เอ สภาพเหมือนเดิมหัวน็อต ยังเป็นเหมือนเดิมเลยครับให้ดูรอยสีก่อนไม่มีการ เชื่อมต่อโครงสร้างหรือการเก็บงานสีมันนะครับ รอยเม็ดอาร์ตกลมๆเชื่อมตัวจาก robot เหมือนเดิมนะครับสวยๆเลยคันนี้ ต่อมาครับลายของตัวแผงประตูลูกยางขอบประตูไม่มีรอยฉีกขาดหรือรอยเปื่อยนะครับตะเข็บซิลิโคนด้านข้างสภาพเหมือนเดิมรอยเม็ดอาร์ตกลมๆสวยๆครับ ให้ดูรอยเม็ดอาร์ตก่อนครับไม่มีรอยเว้าหรือรอยแบ่งการเชื่อมต่อนะครับตะเข็บซิลิโคนสภาพเหมือนเดิม รถคันนี้เพิ่งเข้ามาใหม่ๆสดๆร้อนๆเลยครับเราต้องทำการชำระล้างปรับสภาพให้ลูกค้าก่อนครับเบื้องต้นตรงนี้ลูกค้าไม่ต้องกังวลเลยครับ ให้เห็นรายของตัวขอบลูกยางซิลิโคนด้านล่างครับ สภาพเดิมๆ ต่อมาครับลายของตัวเสา บี สีเดิมๆหัวน็อตเดิมๆนะครับ ไม่มีการถอดของตัวหัวน็อต สภาพเดิมๆทั้งข้างบนด้านล่างครับ nameplate มีให้เหมือนเดิมครับ ลายของตัวภายในเบาะด้านข้างเป็นเบาะสีครีมครับแท้ๆเดิมๆจากโรงงานเบาะสามารถปรับได้สี่ทิศทางเลยครับ แผงประตูฝั่งซ้ายด้านหลังครับ เหมือนกันครับด้ามจับเป็นเหมือนคันด้านหน้าครับตัดขอบคิ้วที่เป็นโครเมียมครับ ในส่วนตัวกระจกกระจกแท้ๆเดิมๆจากศูนย์โตโยต้าเลย ในส่วนของตัวแผงประตูครับเหมือนเดิมพลาสติกขึ้นรูปตัดด้วย trim ที่เป็นสีบรอนซ์นะครับและก็พลาสติกที่เป็นสีเบจมีวัสดุหนังหุ้มให้กระจกเลื่อนลงเป็นไฟฟ้าครับมีระบบ central lock แล้วก็ด้ามจับเป็นโครเมียมที่วางขวดน้ำมีให้ หัวน็อตสภาพเดิมๆครับ ไม่มีการถอดหรือการเก็บงานเคาะงานสีครับสีเดิมๆสวยๆเลยมีลายของตัวปุ่มล็อกเด็กด้านหลังให้ด้วยครับให้เห็นขอบซิลิโคนด้านล่างก่อนครับสภาพรถเดิมๆสวยๆราคาแค่ สี่แสนสองหมื่นห้าพัน บาทเองครับคันนี้กับรถปี สองพันสิบเจ็ด กับเครื่องยนต์ที่เป็นเบนซินขนาด หนึ่งจุดหก ตัว G ตัวท็อปเลยคันนี้ครับ ต่อมาครับรายละเอียดของตัวโครงสร้างครับด้านหลัง รอยเม็ดอาร์คกลมๆเดิมๆสวยๆครับ ไม่มีรอยเว้านะครับของตัวรอยเม็ดอาร์ค เสา C สภาพสีเนียนๆครับเรียบๆ เป็นเดียวกับตัวรถนะครับไม่มีรอยคลื่นของการเก็บงานสีนะครับ แม็กครับอลลอยขนาด สิบหก นิ้วสี two-tone ด้านหลังเป็นเบรกดำด้านหน้าเอ้ยโทษทีครับด้านหน้าด้านหน้าเป็นเบรกดิสด้านหลังก็เป็นเบรกดิสเหมือนกันครับเป็นแม็กน็อตที่เป็นน็อตห้ารูยางของ Firestone ปี ยี่สิบ สภาพเหมือนเดิมแม็กไม่มีรอยปีนฟุตบาทนะครับยางไม่มีรอยฉีกขาดนะครับ ซุ้มล้อพลาสติกเหมือนเดิมครับการยึดติดยังเป็นเหมือนเดิมกระจังด้านหลังแนบชิดติดเหมือนเดิมสวยๆต่อมาครับลายของตัวไฟท้าย ไฟท้ายไฟเลี้ยวเป็นหลอดไส้นะครับ ตัดด้วยลายของตัวไฟด้านหลังครับ อ่าอันนี้น่าจะเป็นในส่วนตัวไฟครับที่เป็นไฟอ่า แอล อี ดี นะครับด้านหลังของตัวไฟเบรกครับไฟถอย ก็ปกติเป็นหลอดไส้เหมือนกันครับ ไฟทับทิมมีให้ครับด้านหลังทั้งสองจุดนะครับ คันนี้ไฟทับทิมให้ด้านหลังให้สองจุด โลโก้หรือแบชของตัว Toyota ยังมีให้ครับคันนี้ตัดในส่วนตัวฝาท้ายครับที่เป็นโครเมียมคาดยาวมาถึงอีกฝั่งหนึ่งครับโลโก้หรือแบชของตัว Corolla Altis มีให้ตัวเครื่องยนต์ที่เป็นขนาด หนึ่งจุดหก ตัว Type G ไฟสภาพเหมือนเดิมสวยๆครับ คันนี้มีไฟเบรกเพิ่มเติมมานะครับอีกหนึ่งดวงจะอยู่ด้านหลังกระจกนะครับ กระจกข้างหลังครับแท้ๆเดิมๆจากศูนย์โตโยต้าเลย สภาพหลังคาลูกยางขอบเดิมๆนะครับมีแค่เศษฝุ่นอย่างเดียวไม่มีรอยบุบหรือรอยขีดข่วนรอยลักยิ้มของตัวหลังคาด้านหลังนะครับ ในส่วนของคันนี้ลูกค้าจะได้อะไรของตัวกุญแจที่เป็น smart keyless นะครับสามารถทำการเปิดฝาท้ายโดยการกดจากทางรีโมทได้เลย ฝาท้ายก็จะเปิดให้อัตโนมัติครับคันนี้ ในส่วนตัวฝาท้ายครับ หัวน็อตเดิมๆสวยๆครับ ไม่มีการแกะถอดตะเข็บซิลิโคนโครงสร้างสภาพเหมือนเดิมนะครับ ให้เห็นตะเข็บซิลิโคนก่อนโครงสร้างข้างหลัง หัวน็อตเดิมๆครับสวยๆ ตะเข็บซิลิโคนเดิมๆรอยเม็ดอาร์คกลมๆร่องน้ำรอยเม็ดอาร์ค ไม่มีรอยแหว่งรอยเว้านะครับร่องเดิมๆห้องสัมภาระครับเก็บของด้านหลังนะครับ เหมือนเดิมครับให้ดูก่อน ไอชุดของตัวประแจแม่แรงครับมีให้ครบครับเดี๋ยวผมทำการทำละล้างในส่วนตัวล้ออะไหล่ตรงนี้ให้ทางลูกค้าครับแต่ให้เห็นโครงสร้างก่อนว่า เดิมๆไม่มีการตัดต่อนะครับ ในส่วนตัวด้านหลังครับมีไฟห้องเก็บของด้านหลังให้ด้วยครับโครงสร้างรอยเป็นอาร์คจุดกลมๆเดิมๆสวยๆครับต่อมาในส่วนตัวครับอ่าด้านขวา โซนขวาครับกระจังด้านท้ายแนบชิดติดเหมือนเดิมแม็กอัลลอยขนาดสิบหกนิ้วที่เป็นสี two-tone น็อตห้ารูยาง Firestone ปียี่สิบครับ ซุ้มล้อสภาพเดิมๆครับสวยๆด้ามจับด้านขวากระจกแท้ๆเดิมจากโรงงานนะครับ กันศาสตร์ผมติดตั้งให้ประตูประตูทั้งสี่บานเลยแถมให้ทางลูกค้าครับ แผงประตูฝั่งขวา พลาสติกขึ้นรูปเหมือนกันครับไม่มีรอยแตกนะครับของตัวแผงพลาสติกวัสดุซอฟต์พัทที่เป็นหนังหุ้มสีดำมีให้กระจกเลื่อนลงไปไฟฟ้าที่วางขวดน้ำหรือแก้วน้ำมีให้ครับ รอยโครงสร้างครับ อ่าให้ดูโครงสร้าง รอยเม็ดอาร์คกลมๆเดิมๆแท้ๆจาก โรงงานนะครับเชื่อมจาก robot โรงงานเลย กลมๆครับคันนี้ รายละเอียดของตัวเบาะภายในครับเป็นเบาะหนังสีครีมเหมือนกันครับแท้ๆเดิมๆจากโรงงาน safety belt ด้านหลังมีให้ครับหมอนรองคอมีให้ทั้งสามจุดเลย ด้ามจับอ่าลายของตัวด้านหลังมีให้ครับหลังคา headroom บนฝ้าเป็นสีครีมเหมือนกันครับด้ามจับมีให้ทั้งสองฝั่ง มีด้ามจับให้ทั้งสองฝั่งนะครับ ต่อมารายละเอียดของตัวน็อตครับของตัวแผงตัวด้านขวาสภาพเหมือนเดิม เสา B สวยๆเสา C ไม่มีรอยการเก็บงานนะครับ คลื่นสีเรียบๆเป็นสีเดียวเสมอกันครับ ให้ดูลายของตัวเสา C ฝั่งขวาก่อน ไม่มีการเชื่อมต่อหรือการเก็บงานสีที่เป็นคลื่นมานะครับคันนี้ ต่อมาในส่วนแผงประตูฝั่งบนคนขับครับ กระจกแท้ๆเดิมจากศูนย์โตโยต้ามีระบบของตัว auto alarm ครับ Security System ครับของตัวการการจรกรรมแล้วก็ด้ามจับมีระบบของตัว touch ในการเปิดคล้ายๆในส่วนตัว Smart Keyless ให้เลยครับ กระจกมองข้างด้านขวา สีเดียวกับตัวรถนะครับไฟเลี้ยวเป็นหลอดไส้ตัดด้วยพลาสติกสีดำด้าน ด้านล่างนะครับ nameplate ของตัวโด วี ที ไอ ให้มีให้ครับ ล้อแม็กขนาดสิบหกนิ้วยาง Firestone บี ยี่สิบ โช้คสภาพแห้งๆครับไม่มีการปีรอยฟุตบาทของตัวแม็กนะครับกระจังด้านหน้าแนบชิดติดปกติเหมือนเดิม ในส่วนตัวคันนี้ครับรายละเอียดกระจกพับจะเป็นอ่าพับกระจกให้อัตโนมัติเลย ครับตอนรุ่นตัวที่ไปใช้ไทยตัว G นะครับเปิดให้อัตโนมัติครับในกรณีที่เรากดกุญแจเปิดปิด ครับสามารถเปิดให้อัตโนมัติเลยพับกระจกมองข้างให้อัตโนมัติครับ ในส่วนตัวแผงภายในครับประตูบานบุคคลที่ขับ พลาสติกขึ้นรูปตัด trim ที่เป็นด้ามจับสีบรอนซ์ครับมีด้ามจับเปิดประตูเป็นโครเมียมบด central lock ครับมีล็อกกระจกครับระบบของการ central lock one touch auto ของบานบุคคลที่ขับที่เหลือเป็นไฟฟ้าขึ้นรูปปกติเลย tweeter มีให้ทั้งสองฝั่งนะครับ โครงสร้างเสา A ฝั่งขวา สภาพเหมือนเดิม ครับหัวน็อตไม่มีรอยเยินของตัวน็อตนะครับ รอยโครงสร้าง เอส อาร์ กลมๆสวยๆครับ รอยเสา B ครับหัวน็อตเดิมๆไม่มีรอยขึ้นการเก็บการสีและการตัดต่อแน่นอนครับเป็นยนต์วารันตีในส่วนตัวโครงสร้างอยู่นะครับลูกค้ารับรถไปเจอรถพลิกคว่ำจมน้ำหรือชนหนักครับรับซื้อคืนร้อยเปอร์เซ็นต์เลยต่อมาภายในครับ ได้เลยของตัวเบาะครับเป็นเบาะที่ปรับ manual ได้หกทิศทางพวงมาลัย multifunction ครับคันนี้เป็นระบบของตัว push start ครับกระจกพับเป็นไฟฟ้าปรับเป็นกระจกได้ปกติเลย เดี๋ยวผมขออนุญาตทำการสตาร์ททางลูกค้าดูก่อนข้างในนะครับ ขออนุญาตเปิดประตูให้ลูกค้าดูนะครับ ฟังเสียงเครื่องว่ารอบเครื่องเดินนิ่งๆเลย คันนี้ว่าอ่าเป็นพวงมาลัย multifunction นะครับวัสดุของตัวพวงมาลัยเป็นหนังหุ้มสีดำ มีระบบของตัว control ระบบ entertainment ครับทางซ้ายมือครับ คันนี้ครับในส่วนตัวหน้าปัดไมล์ซ้ายเป็นวัดรอบตรงกลางเป็นความเร็วมีแผงดิจิตอลบอกลายของตัวการใช้งานครับคันนี้อยู่ที่ หนึ่งแสนเจ็ดหมื่นแปดร้อยสามสิบสาม นะครับสามารถปรับลายของตัว trip A trip B อัตราการเฉลี่ยเอเวอเรสได้เลยตรงนี้ครับ ต่อมาครับเกด้านขวาเป็นระดับของตัวปริมาณน้ำมันนะครับคอนโซลด้านหน้าสภาพเหมือนเดิม พลาสติกขึ้นรูปครับตัดสีที่เป็นสีครีมด้านข้างครับและเป็นวงแหวนสกินที่เป็นขอบโครเมียมเลยครับ ก้านฝั่งซ้ายที่ปัดน้ำฝนนะครับสี่ระดับฝั่งขวาปรับลายของตัวไฟด้านหน้าแล้วก็ไฟเลี้ยวนะครับคอนโซลด้านหน้าขึ้นรูปสวยๆครับตัดด้วยสีครีมเครื่องเล่นเป็นเครื่องเล่น ซี วี ที ธรรมดาปกติเลย ครับลายของตัวแอร์เป็น manual ครับมีปุ่มของตัว power outlet ครับเกียร์เป็นเกียร์ ซี วี ที เจ็ด speed ครับพร้อมด้วยเบรกมือดึง manual เลยครับ ด้านข้างเหมือนกันครับแอร์แบ็กคันนี้มีให้ทั้งหมดเจ็ดจุดครับด้านหน้าสองจุดพวงมาลัยหนึ่งจุดครับคอนโซลตรงด้านข้างอีกสองจุดแล้วด้านหลังอีกสองจุดนะครับจะอยู่ด้านหลังเลย มีแอร์แบ็กให้ทั้งหมดเจ็ดจุดครับ เบาะสภาพเดิมๆครับมีที่วางขวดน้ำหรือแก้วน้ำครับ U-box ตรงกลางเป็นวัสดุที่เป็น อ่า หนังหุ้มนะครับสีครีมเหมือนกัน U-box ค่อนข้างจะกว้างอยู่แล้วครับคันนี้ แผงบังแดดครับของบุคคลด้านข้างมีกระจกให้พร้อมไฟ ตรงแผงหน้าอ่าที่บังแดดนะครับไฟคอนโซลตรงกลางมีให้ครับแล้วก็แผงบุคคลขับก็มีกระจกให้พร้อมกับไฟ ด้านหน้านะครับ ต่อมารายละเอียดของตัวด้านจับครับของตัวด้านบุคคลที่ด้านข้างด้านหน้ามีให้ครับ ของบุคคลที่ขับก็มีให้เหมือนกัน ในส่วนตัวกระจกมองหลังครับเป็นตัดแสงแมนนวลปกติเลยรถสภาพเดิมๆฟังก์ชันจัดเต็มครับของตัวรถปี สองพันสิบเจ็ด กับตัว Toyota Corolla Altis ครับ หนึ่งจุดหก ตัว G ตัวท็อปคันนี้ครับเดี๋ยวเราพามาชมรายละเอียดของตัวห้องเครื่องด้านหน้ากันครับ ในส่วนตัวเครื่องยนต์คันนี้ครับลูกค้าจะได้เครื่องยนต์ครับที่เป็นเชื้อเพลิงเบนซินครับเป็นเครื่องยนต์ Duo วี วี ที ไอ ครับ สิบหก วาล์ว สี่ สูบเรียงเลยแรงม้าครับอยู่ที่ หนึ่งร้อยยี่สิบเจ็ด แรงม้าครับแรงบิดอยู่ที่ หนึ่งร้อยห้าสิบเจ็ด ครับนิวตันเมตรรายละเอียดของตัวเครื่องยนต์ครับเป็นเครื่องยนต์ที่เป็นเชื้อเพลิงเบนซินครับรองรองรับน้ำมันครับที่เป็นแก๊สโซฮอล์เก้าหนึ่งเก้าห้า อี แปดสิบห้า ตรงนี้เติมได้ปกติเลยครับเครื่องยนต์มีฝาครอบให้นะครับ รายละเอียดของตัวเครื่องยนต์รอบเครื่องเดินนิ่งๆปกติเลยให้ลูกค้าฟังเสียงรายของตัวรอบเครื่องก่อน รอบเครื่องเดินนิ่งๆปกตินะครับนี่คือการตัดการทำงานของตัวระบบคอมเพรสเซอร์นะครับที่ทำให้รอบเครื่องนิ่งลงไปครับ อ่าของเหลวครับน้ำมันเครื่องผมทำการเปลี่ยนถ่ายให้ทั้งหมดครับรายของตัวรถตรงนี้ครับ รายละเอียดของตัวฝากระโปรงสภาพสวยๆเดิมๆครับไม่มีการถอดของตัวหัวน็อตตรงฝากระโปรงครับรอยเม็ดอาร์คกลมๆตะเข็บซิลิโคนด้านข้างสภาพเหมือนเดิมสติ๊กเกอร์มอกยังมีให้ครับรอยเม็ดอาร์คกลมๆสวยๆจำนวนกันความร้อนผมมีให้เลยเหมือนเดิมครับ ให้ดูลายของตัวน็อตก่อนไม่มีการถอดนะครับหรือการเชื่อมต่อโครงสร้างการเคาะของตัวฝากระโปรงนะครับ โครงสร้างด้านล่าง หัวน็อตเดิมๆนะครับรอยเม็ดอาร์คกลมๆเดิมๆไล่มาเลยครับชุดเบรก เอ บี เอส มีให้คานด้านหน้าสภาพเหมือนเดิมไม่มีการตัดต่อหรือการเชื่อมต่อหรือพลิกคว่ำจมน้ำแน่นอนครับเพชรยนต์ warranty ในส่วนตัวโครงสร้างอยู่แล้วครับลูกค้ารับรถไปเจอรถพลิกคว่ำจมน้ำหรือชนหนักครับรับซื้อคืน ร้อยเปอร์เซ็นต์ เลยเรามี warranty ดูแลหลังการขายครับระบบของตัวเครื่องยนต์ไฟฟ้าแล้วก็แบตเตอรี่ให้ลูกค้า สามสิบ วันหลังจากที่ลูกค้ารับรถไปครับตรงนี้ไม่ต้องกังวลผมทำการตรวจสอบดูแลทั้งตัวแบตเตอรี่ให้ลูกค้าก่อนส่งมอบอยู่แล้วทำการชำระล้างห้องเครื่องครับถ้าลูกค้าท่านใดสนใจรถเก๋งตัวสี่ประตูครับตัวเครื่องยนต์ที่เป็นเชื้อเพลิงเบนซินขนาด หนึ่งจุดหก จี ครับสามารถเข้าดูรายละเอียดรถเลยที่บริษัทเพชรยนต์ครับ สำหรับลูกค้าครับท่านใดที่กำลังมองหาอะไรของตัวรถเก๋งครับสี่ประตูครับเครื่องยนต์ที่เป็น Duo วี วี ที ไอ ขนาด หนึ่งจุดหก ลิตรครับ หนึ่งพันหกร้อยซีซีครับเครื่องยนต์นี้เป็นเครื่องยนต์ สิบหก วาล์วครับสี่สูบเรียงเลยรายละเอียดของตัวรุ่นคันนี้เป็นรุ่นตัว Type G ครับ ออปชั่นจัดเต็มสภาพสวยๆครับคันนี้ ครับกับตัว Toyota Corolla Altis หนึ่งจุดหก จี ครับคันนี้เลยปี สองพันสิบเจ็ด ครับเลขไมล์อยู่ที่ หนึ่งแสนเจ็ดหมื่น ครับราคารถครับอยู่ที่ สี่แสนสองหมื่นห้าพัน บาทครับลูกค้าทุกอาชีพตรงนี้สามารถออกรถได้อยู่แล้วครับผมลูกค้าที่มีเครดิตครับสามารถฟรีดาวน์ได้ครับคันนี้ผ่อนอยู่ประมาณ เจ็ดพัน กว่าๆครับยังไงโทรมาสอบถามรายละเอียดไฟแนนซ์ครับกับทางเซลเม้งได้ก่อนครับที่เบอร์ ศูนย์ หก สี่ หนึ่ง สี่ หก หก ศูนย์ สอง สาม ครับหรือ add ไลน์ตามเบอร์นี้ได้เลยครับเซลเม้งยินดีให้ทุกคำปรึกษาครับเรามีบริการของการเซ็นเอกสารไฟแนนซ์ครับตามที่อยู่ของลูกค้าถ้าลูกค้าไม่สะดวกเข้ามาเซ็นเอกสารที่บริษัทครับแล้วก็มีบริการการส่งรถสไลด์ให้ครับคิดตามระยะทางครับเบื้องต้นยังไงขอฝากในของตัวรถเก๋งครับสี่ประตูครับเครื่องยนต์เบนซินขนาด หนึ่งจุดหก คันนี้ที่เป็นไทป์ตัว G คันนี้ไว้ด้วยครับ ฝากกดไลค์แชร์นะครับ กด Subscribe ครับเพื่อเป็นกำลังใจนะครับให้ทางช่องเม้งเพชรยนต์รถเก๋งมือสองไว้ด้วยครับ อี พี หน้าเรามีในของตัวรถเก๋งครับนำเข้ามาใหม่ครับ เราจะนำเสนอทางลูกค้านะครับ วันนี้เม้งเพชรยนต์ขอลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ